V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
สัปดาห์ที่ สอง กับการฟาดฟันในรอบ battle ในเวทีเสียงจริงตัวจริง ความเด็ดนอกจากตัวผู้แข่งขันและก็โค้ชเองแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รอบ battle มันขึ้น ก็คงจะหนีไม่พ้น ผู้ช่วยโค้ชของเรานั่นเองครับ และวันนี้ใน V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi เรามีความรู้สึกของผู้ช่วยโค้ชทีมโค้ชโจอี้บอย อย่างพี่หนึ่งณรงค์วิทย์มาฝากกันครับ
พี่ไป ติดต่อให้โจ้มาเขียนเพลงให้ศิลปินคนหนึ่งเพราะรู้สึกว่าเราคิดถึงลายมือของโจอี้บอย ในการแต่งเพลงนะครับก็เลยติดต่อมาแล้วก็มีการพูดคุยกันอันนี้เป็นจุดกำเนิดที่แบบเฮ้ยวันนั้นคุยกันแล้วโจ้บอกเฮ้ยพี่หนึ่งมาช่วยหน่อยเป็นผู้ช่วยโค้ชใน The Voice เราก็รู้สึกว่า ไม่ต้องแบบเล่นตัวเลยก็ตอบตกลงทันทีเพราะรู้สึกว่าเออมันเป็นเราก็เคยดูอยู่ที่บ้านมาก่อนแล้วเราก็อินอ่ะในฐานะที่เราเป็นนักแต่งเพลงเป็นโปรดิวเซอร์รู้สึกว่ารายการนี้มันสนุก เราอยู่เราดูอยู่ที่บ้านเราก็แบบบางทีเราก็ทำตัวแบบเหมือนเป็น โค้ชไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ย แบบนั่งหันหลังไม่มองจอเราฟังแต่เสียงอย่างเดียวเสมือนว่าตัวเองอยู่ในรายการอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราเราสนุกแล้ววันหนึ่งได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการใน ในปีนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากพอได้เข้ามา ร่วมงานด้วยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ย เอ่อต้องใช้ ทุกอย่างในสมองเลย <laughs> รู้สึกว่ามันต้องคิดตลอดเวลาต้องเอาประสบการณ์ที่แบบว่าตัวเองทำงานมาที่แบบเราสะสมมาเนี่ยนะครับมาใช้กับการเป็นผู้ช่วยโค้ชครั้งนี้เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับน้องๆโดยภาพรวมน้องๆสมุนของโจอี้บอยแหละครับโอ้โหเป็นศูนย์รวมแบบความแปลก รู้สึกว่าเราสนุก สนุกที่เรามาเจออะไรโจทย์อะไรแปลกๆยากๆยอมรับว่ามันมันมันยากนะในการที่จะแบบ จับคนที่มีความแตกต่างมากๆเพราะรู้สึกว่า น้องๆแต่ละคนก็แบบมี character เสียงที่แตกต่างกันไปมากๆเลยรู้สึกว่าแต่ละคนก็ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะเรียกว่ามีอาวุธมันก็เป็นอาวุธที่ไม่เหมือนกันสักอย่างฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ยากสำหรับพี่ก็คือว่า เราจะทำยังไงของแปลกให้มันกลมกลืน ให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบว่าแปลกแล้วแปลกไปอะไรเงี้ยแปลกยังไงให้ถูกใจคนอย่างเงี้ยก็ ก็สนุกดีเป็น เป็นงานอะไรที่ ยากมากแล้วก็ท้าทายมากรู้สึกว่าเออ สนุก